Amazing Anywhere สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยจากแบรนด์ AMAZINGthing
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับ Amazing Anywhere เหมือนเดิมนะ แต่ว่า EP นี้แปลกๆปะเพราะว่าเราขอสารภาพอย่างหนึ่งคือ เราลืมเอาฟิล์มมา อดถ่ายแล้ว บาย ปิด EP สนามบินเพียงเท่านี้จ้า บ๊ายบายจ้า แต่ไม่เป็นไร วันนี้เดี๋ยวมาแก้ตัวด้วยการติดฟิล์มบนเครื่องบินจ้า เสร็จแล้วจ้า นี่นะจ๊ะ ไม่มีฟองอากาศเลยแม้แต่เม็ดเดียว อันนี้ complete สุดๆ EP สุดท้ายแล้ว จบแล้ว เย้ โอเคทุกคนจบแล้วนะคะ Amazing Anywhere ซีซั่น1 จบไปแล้วเรียบร้อย ติดตามซีซั่น2 ด้วยเร็วๆนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ซีซั่น2 นะ บ๊ายบาย